สวัสดีครับ พบกับ Rockybadminton วันนี้พามารีวิวไม้นอกกระแสนะครับ ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่ แต่เป็นไม้ที่ feel ตีใกล้เคียง Astrox ร้อย แซด กับ Li-Ning Axforce หนึ่งร้อย มากนะครับ นั่นก็คือ Hundred battle เก้าร้อย ครับ โดยสเปคตัวนี้นะครับ ขึ้นเอ็นได้สูงถึง สามสิบสี่ ปอนด์นะครับ ก้านเนี่ยมีความบางอยู่ที่ หกจุดห้า แต่ผมลองวัดออกมาได้ประมาณ หกจุดหก นะครับ มีเทคโนโลยี Vapor Shaft นะครับ ข้างในจะเป็นเหมือนแท่งกลมๆ ยาวๆ อยู่ข้างในอีกอันนะครับ แล้วก็ T-Fuse เทคโนโลยีนะครับ ตรง T-Joint ส่วนสีที่ได้มาเป็นสีขาวด้านนะครับ ไม้นี้เนี่ยให้ความรู้สึกเหมือน อ่า ที เค ที ที วาย ตัวขาวม่วงนะครับ ด้วยความที่มันเป็นผิวเนื้อด้าน แล้วก็เป็นสีขาวทั้งไม้นะครับ grip ผมพันเป็น grip ของ วี เอส ครับนะครับ ส่วนตรงกรวยจะเหมือน Li-Ning รุ่นเก่าๆนะครับ ที่ดูพรีเมียมเป็น Hundred Japan ส่วนตัวเนี้ยคือผมจะบอกว่าเฟรมแบบเนื้อมันเหมือนร้อย แซด แล้วก็เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันครับ เรื่องแรกนะครับ เรื่องลูกตบ ลูกตบเนี่ยผมให้ตบได้หนักกว่าร้อย แซด นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมว่าขาดไปก็คือก้านเนี่ย ด้วยความที่ก้านมันอ่อนมากเนี่ย บางครั้งเวลาเราตบเนี่ย มันจะกะยากนิดหน่อย ไม่ได้มากนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นมือสูง มือธรรมดา คือเวลาตบเนี่ยผมชอบไม้นี้มากกว่าตัว Ultima นะครับ รู้สึกว่าเมื่อไหร่ต้องเล่นเกมบุกแบบตบหวังผลตัวนี้ตบ ตบเอาตายตบหวังผลได้ ก็ให้ไปเลยนะครับ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ หักแค่ ศูนย์จุดห้า ในเรื่องความก้านอ่อนบางครั้งจะมีอาการปลิ้นบ้างนิดหน่อย ต่อมาเป็นลูกเซฟครับ อันนี้อาจจะเป็นไฮไลท์ของไม้นี้เลย เพราะว่าลูกเซฟผมให้ สิบ เต็ม สิบ เลยครับ เวลาเราโดนเซฟเข้ามุมหรือว่า overhead เนี่ย ตัวนี้เราสวนกลับไปนะครับ ลูกก็แบบไฟไปค่อนข้างสูง แล้วก็ถึงหลังถึงมุมเหมือนกันครับ ก็ลูกเซฟเนี่ยผมไม่ห่วงไม้ตัวนี้เลย แบ็คแฮนด์ก็เหมือนครับ แบ็คแฮนด์เนี่ยเวลาตีปุ๊บผมก็ให้คะแนนเท่ากัน เพราะว่าเวลาตีเข้าไปรู้สึกมันมี มันมีแรงช่วยครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันมาจากก้านหรือแบบจากไหน แต่ผมมั่นใจว่าไม้นี้เนี่ย ใครชอบเล่นเกมลากเกมตบเนี่ยชอบแน่นอน ต่อไปนะครับ เป็นลูกตัดหยอดจากหลังคอร์ต ผมให้ประมาณ แปด เต็ม สิบ ครับ เพราะว่าด้วยความที่ก้านมันอ่อนเนี่ย บางครั้งเวลาเราตัดหยอดจากหลังคอร์ตเนี่ย อาจจะมีล้นบ้าง อาจจะมีสั้นบ้าง ซึ่งถ้าเทียบกับร้อย แซด เนี่ย ลูกเซฟ ลูกตบเนี่ย ผมยังให้ตัวนี้ได้รุนแรงกว่านิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นลูกตัดหยอดเนี่ย ผมขอให้ร้อย แซด ชนะนะครับ ตัวนี้อาจจะแพ้นิดเดียวนะครับ เรื่องการกะจังหวะเวลาที่เราจะตัดหยอด cross จากหลังคอร์ต ซึ่งต้องกะจังหวะดีๆนะครับ เพราะว่า อาจจะต้องชินนิดนึงอ่ะผมว่าไม่ต้องกะจังหวะหรอกอาจจะต้องซ้อมหน่อยเพราะว่าไม้นี้พอซ้อมได้ปุ๊บเนี่ยผมก็ใช้มาสามวันแล้วก็ชอบไปแล้วนะครับ ต่อมาเป็นลูกดาดเนี่ยลูกดาดผมให้เก้าเต็มสิบเลยก็คือเหมือนดาดได้เหมือนไม้ปกติแหละครับแต่ว่า speed ที่ออกไปค่อนข้างแรงมากนะครับ ก็เหมือน ร้อย แซด ครับ ก็ให้เก้าเต็มสิบ ไม้ไม่ได้ช้าขนาดนั้นเพราะว่าเวลาผมจะเล่นดาดเนี่ยผมจะจับขึ้นมาตรงนี้ จับขึ้นมาตรงอ่าตรง เนี่ยตรง เอ็น เอ เอ็ม ดี ของไม้ครับ ครับต่อมา เป็นลูกตบงัดรับลูกตบผมให้เก้าเต็มสิบครับ ก็ไม่รู้จะติอะไรนะครับเพราะว่าเวลางัดลูกตบไม้ไปตามมือจริงๆแล้วก็เวลาดีดไปเนี่ย ถึงแม้ก้านมันจะอ่อนแต่ว่าเวลาดีดรับดีดลูกตบไปเนี่ยไม้ตัวเนี้ย มันไม่ล้นนะครับ งัดแล้วไม่ค่อยล้นเท่าไหร่ค่อนข้างพอดีเลย ต่อมาเป็นลูกแยบนะครับลูกเกี่ยวหน้าเน็ตเนี่ยผมให้ตัวนี้คะแนนประมาณ แปดจุดห้า เต็มสิบแล้วกัน เพราะว่าไม้นี้เนี่ยแบบด้วยความที่มันเป็นไม้หนักนิดนึงอะเวลาเราจะแบบเข้าไปเกี่ยว ไปหยอดไปเลี้ยวหน้าเน็ตเนี่ย มันต้องใช้แรงข้อมือนิดนึงเข้าไปเกี่ยวอะไรอย่างงี้ ไม่อย่างนั้นมันไม่ไม่ค่อยทันครับ แต่ส่วนตัวตอนนี้เป็นไม้ที่ผมใช้บ่อยสุดณปัจจุบันนะครับ ก็ไม้นี้เนี่ยในกรุงเทพหาไม่ได้นะครับ ผมต้องสั่งซื้อจากอยุธยาแบดมินตัน โดยไม้นี้เนี่ยราคาอยู่ประมาณ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับรวมส่ง ซึ่งราคาป้ายจริงๆที่ติดเนี่ยอยู่ประมาณ หกพันแปดร้อย บาทแต่ว่าผมไม่มีไง เดี๋ยวเอารูปมาให้ดูนะครับเดี๋ยวใส่ไว้ในคลิป แล้วก็ไม้เนี่ยได้รับ การรับรองจาก สมาคมแบดมินตันอินโดนีเซียนะครับ พี บี เอส ไอ ตอนแรกผมก็สังเกตว่าอะไรมันเขียวๆเหลืองๆติดอยู่อ๋อเป็น เขาสกรีนมานะครับแกะไม่ได้ตรงนี้สกรีนมาเลยติดเนื้อไม้ ก็ใครสนใจไม้ที่ perform ได้คล้ายๆ Astrox ร้อย แซด คล้ายๆ Axos ร้อย Kiren นะครับต้องตัวนี้เลยครับ